แฟนบอลพรีเมียร์ลีกอาจได้เห็นดีลสุดสะเทือนวงการครับ เมื่อล่าสุดมีรายงานจากสื่อเบลเยียมว่า เควิน เดอ บรอยน์ครับพิจารณาย้ายร่วมทัพลิเวอร์พูลหลังเจ้าตัวเตรียมอำลาทีมเรือใบในช่วงซัมเมอร์นี้ เดอะสแตนดาร์ดครับสื่อที่เชื่อถือได้ของเบลเยียมระบุว่าเดอ บรอยน์เคยเผยครับว่าชื่นชอบหงส์แดงตั้งแต่วัยเด็กกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการย้ายไปร่วมทัพลิเวอร์พูลแทนที่จะเลือกทีมจากตะวันออกกลางหรือย้ายออกนอกยุโรปทันทีเดอ บรอยน์ในวัย สามสิบสาม ปีครับกำลังจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า และเขาได้แจ้งสโมสรอย่างเป็นทางการครับว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถเจรจากับทีมใดก็ได้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในฤดูร้อนนี้ เพื่อย้ายทีมล่วงหน้าแบบไม่มีค่าตัว หรืออาจมีการเจรจาดีลซื้อตัวเกิดขึ้นหากสโมสรใดยินดีจ่ายค่าชดเชย แม้จะมีข่าวลือกับหลายทีมครับ แต่เดอ บรอยน์ยืนยันว่าตนก็ยังอยากเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อ หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม โดยให้เหตุผลว่าครอบครัวมีความสุขกับการใช้ชีวิตในอังกฤษ เดอ บรอยน์นะครับเคยกล่าวเอาไว้ว่าถ้ามีทีมไหนยื่นข้อเสนอที่ดีและแผนงานที่น่าสนใจ ผมก็ยินดีที่จะรับฟัง ผมรักฟุตบอลและยังเชื่อว่าสามารถเล่นในระดับสูงได้ สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้น่าสนใจครับ คือการที่ลิเวอร์พูลถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมที่เดอ บรอยน์ให้ความสนใจ โดยมีเหตุผลทั้งในเชิงกีฬาและชีวิตส่วนตัวครับ เดอ บรอยน์เนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่เชียร์ลิเวอร์พูลครับ โดยเฉพาะคุณปู่ของเขา โดยเจ้าตัวเองก็เคยพูดถึงแรงบันดาลใจจากไมเคิลโอเว่นในสมัยยังเป็นนักเตะเยาวชน รวมถึงเคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบดูหงส์แดงเล่นในยุค สองพัน นอกจากนี้ครับภรรยาและลูกสามคนของเขาก็กำลังใช้ชีวิตอย่างมั่นคงในอังกฤษ หากย้ายไปลิเวอร์พูลก็จะช่วยให้ครอบครัวนั้นไม่ต้องย้ายไปไกล และสามารถใช้ชีวิตได้ต่อทันที รายงานจากสื่อเบลเยียมก็ยังระบุครับว่าเดอ บรอยน์มีความสัมพันธ์กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่วัยเด็ก และนี่อาจเป็นโอกาสสุดท้าย ที่เขาจะได้เติมเต็มความฝันนั้นในอาชีพนักเตะ เดอ บรอยน์ย้ายจากโวล์ฟสบวร์กมาร่วมทีมแมนซิตี้ครับในปี สองพันสิบห้า แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในเพลย์เมคเกอร์ที่ดีที่สุดในโลก โดยผลงานของเขาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาครับ ลงเล่นรวมทุกรายการครับ สี่ร้อยสิบห้า นัด ยิงไป หนึ่งร้อยเจ็ด ประตู ทำไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แอสซิสต์ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก หก สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัย ลีกคัพ ห้า สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัย ด้วยฟอร์มที่คงเส้นคงวาครับ ความสร้างสรรค์ในการสร้างเกม และประสบการณ์ในระดับสูง ทำให้เขายังเป็นที่หมายปองของทีมยักษ์ใหญ่ทั่วโลก แม้อายุจะปาเข้าไปเลข สาม แล้วก็ตาม